กระแสวอลเลย์บอลหญิงไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งทันทีที่ศึก VNL 2026 เริ่มเผยโฉมหน้าคู่แข่งอย่างเป็นทางการ ความคาดหวังของแฟนกีฬาไทยพุ่งสูงขึ้นแบบหยุดไม่อยู่ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันประจำปีธรรมดา แต่เป็นเวทีที่สะท้อนทิศทางอนาคตของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง สาวไทยในยุคเปลี่ยนผ่านกำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก ว่าเราจะรอด หรือร่วง ในระบบการแข่งขันใหม่ที่เข้มข้นขึ้นทุกปี การเขย่า VNL ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องผลแพ้ชนะ แต่คือบทพิสูจน์ศักยภาพโครงสร้างทีมและหัวใจของนักสู้ลูกยางไทย VNL หรือ Volleyball Nation League กลายเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โหดที่สุดรายการหนึ่งของโลก เพราะทุกทีมที่เข้าร่วมล้วนเป็นระดับแนวหน้า ไม่มีเกมไหนง่ายไม่มีคู่แข่งที่ให้พักหายใจยิ่งในปี 2026 ที่หลายชาติเริ่มเข้าสู่ยุคผลัดใบ นักกีฬารุ่นใหม่ผสมกับแกนหลักชุดเก่าทำให้รูปเกมมีความหลากหลายและคาดเดายากยิ่งกว่าเดิมสำหรับทีมชาติไทยการถูกจัดให้อยู่ในสายที่มีทั้งทีมมหาอำนาจและทีมที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องวิเคราะห์กันแบบละเอียดทุกมิติ เมื่อมองภาพรวมของคู่แข่งที่ไทยต้องเจอใน VNL 2026 จะเห็นได้ชัดว่าความท้าทายไม่ได้ลดลงเลย ตรงกันข้ามกลับหนักหน่วงกว่าเดิมเพราะหลายชาติที่เคยเป็นรองไทย เริ่มยกระดับเกมรับเกมรุกและระบบทีมได้อย่างน่ากลัวขณะที่ชาติยักษ์ใหญ่ก็ยังคงรักษามาตรฐานระดับโลกเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น การวางแผนรับมือจึงต้องแม่นยำตั้งแต่การเตรียมทีมก่อนทัวร์นาเมนต์ ไปจนถึงการแก้เกมเฉพาะหน้าในแต่ละแมตช์ จุดเด่นของทีมชาติไทยที่ทั่วโลกรู้จักกันดีคือความเร็ว ความคล่องตัวและทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมสไตล์การเล่นแบบเอเชียที่เน้นบอลเร็ว บอลผสมและการเคลื่อนที่ต่อเนื่องทำให้ทีมใหญ่หลายชาติถึงกับปวดหัวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ใน VNL 2026 คำถามสำคัญคือสไตล์นี้ยังเพียงพอหรือไม่เมื่อคู่แข่งศึกษาวิธีรับมือไทยมาอย่างละเอียด และพัฒนาระบบบล็อกกับเกมรับให้เหนียวแน่นกว่าเดิม อีกประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรื่องของสภาพร่างกายและความล้าสะสม VNL เป็นรายการที่แข่งยาวต่อเนื่องและใช้พลังงานสูงมากทีมที่มีขุมกำลังเชิงลึกมักได้เปรียบ ขณะที่ไทยในอดีตมักเจอปัญหานักกีฬาบาดเจ็บหรือฟอร์มตกช่วงปลายทัวร์นาเมนต์ ปี 2026 จึงเป็นบททดสอบว่าทีมงานโค้ชและสมาคมสามารถบริหารจัดการนักกีฬาได้ดีแค่ไหน ทั้งในเรื่องการหมุนเวียนผู้เล่นและการฟื้นฟูร่างกาย เมื่อเจาะลึกไปที่คู่แข่งระดับท็อป ไทยยังต้องเผชิญหน้ากับทีมที่มีความสูง พลังและความเฉียบขาดในเกมรุกแบบครบเครื่อง การรับเสิร์ฟและเกมรับหลังบ้านจะกลายเป็นหัวใจสำคัญ หากรับไม่ดีบอลเร็วที่เป็นอาวุธหลักของไทยก็จะถูกกลดประสิทธิภาพลงทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมตำแหน่งลิเบโรและตัวรับอิสระจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษใน VNL 2026 ขณะเดียวกันคู่แข่งระดับกลางที่กำลังไต่ขึ้นมา ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปหลายทีมมีนักกีฬารุ่นใหม่ที่แข็งแรง เล่นด้วยความมั่นใจและไม่เกรงกลัวชื่อชั้นทีมเหล่านี้มักเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย ทำให้เกิดเกมพลิกล็อกอยู่เสมอสำหรับไทยการประมาทเพียงนิดเดียวอาจหมายถึงการเสียแต้มสำคัญที่ส่งผลต่ออันดับรวมทั้งทัวร์นาเมนต์ อีกหนึ่งปัจจัยที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงแท็กติกของทีมชาติไทยในช่วงหลัง เราเริ่มเห็นการพยายามเพิ่มพลังเกมรุกจากแดนหลัง การใช้บอลผสมที่หลากหลายขึ้น และการกล้าเสิร์ฟเสี่ยงมากขึ้นเพื่อกดดันคู่แข่ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าทีมไทยเองก็ไม่หยุดพัฒนา และพร้อมจะปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในเวทีระดับโลก VNL 2026 ยังเป็นเวทีสำคัญในการสร้างประสบการณ์ให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ หลายคนอาจยังไม่ผ่านเกมใหญ่ระดับนี้มากนัก แต่การได้ลงสนามเจอกับทีมชั้นนำของโลก คือการเรียนรู้ที่ไม่มีในห้องซ้อม ความกดดันเสียงเชียร์และสถานการณ์คับขันจะหล่อหลอมให้พวกเธอเติบโตเร็วขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยในระยะยาว ในแง่จิตวิทยาทีมชาติไทยมักได้รับคำชื่นชมเรื่องสปิริตและรอยยิ้มในสนาม แต่ในระดับการแข่งขันที่เข้มข้นอย่าง VNL 2026 การรักษาสมดุลระหว่างความสนุกกับความจริงจังเป็นสิ่งสำคัญ หากกดดันตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เล่นผิดพลาด แต่ถ้าผ่อนคลายเกินไปก็อาจเสียความเฉียบคม นี่คือโจทย์ละเอียดอ่อนที่โค้ชต้องสื่อสารกับนักกีฬาอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงเป้าหมายของไทยใน VNL 2026 คำว่า ต้องรอด ไม่ได้หมายถึงแค่การไม่ตกชั้นหรือไม่จบอันดับท้ายๆเท่านั้น แต่คือการรักษามาตรฐานของทีมชาติไทยในสายตาโลก การสร้างความเชื่อมั่นว่าไทยยังคงเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ และยังมีศักยภาพในการต่อกรกับทีมระดับท็อปได้ในทุกแมตช์ การวิเคราะห์สายการแข่งขันจึงต้องมองทั้งภาพใหญ่และรายละเอียดเล็กๆ ตั้งแต่โปรแกรมแข่งความถี่ของการเดินทางไปจนถึงสภาพสนามและเวลาการแข่งขัน ทุกปัจจัยล้วนส่งผลต่อฟอร์มการเล่น โดยเฉพาะทีมอย่างไทยที่ต้องเดินทางไกลข้ามทวีปบ่อยครั้ง การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆให้เร็วที่สุดคือกุญแจสำคัญ แฟนวอลเลย์บอลไทยเองก็มีบทบาทไม่น้อยใน VNL 2026 แรงเชียร์จากทั่วโลกผ่านหน้าจอและในสนาม คือพลังใจสำคัญที่ช่วยผลักดันนักกีฬา หลายครั้งที่เราเห็นสาวไทยพลิกสถานการณ์จากเป็นรองกลับมาชนะได้ เพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และเสียงเชียร์ที่ส่งถึงกัน แม้จะอยู่ไกลกันคนละซีกโลกก็ตาม สุดท้ายแล้ว VNL 2026 จะเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่ว่าจะจบลงด้วยอันดับใดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้เห็นพัฒนาการ ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของนักกีฬาทุกคน การเขย่าเวทีโลกครั้งนี้อาจเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ก็เป็นโอกาสทองในการพิสูจน์ว่า สาวไทย ยังมีที่ยืนที่มั่นคงในระดับโลก และพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในเส้นทางลูกยางนานาชาติ หากถามว่าสายการแข่งขันของไทยใน VNL 2026 หนักหรือไม่คำตอบคือหนักแต่ไม่เกินความสามารถหากการเตรียมทีมมาดีการวางแผนรัดกุมและการเล่นด้วยหัวใจนักสู้แบบที่แฟนแฟนคุ้นเคยโอกาสรอดและโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ยังคงเปิดกว้างเสมอ เพราะวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่เกมของพละกำลังหรือความสูงเท่านั้น แต่มันคือเกมของสมองหัวใจและความเชื่อมั่นซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทีมชาติไทยไม่เคยขาดเลยแม้แต่น้อย